สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ มุมเกษตรก็จะมาเอาเอ่อต้นอะไรนะ ผักผงชูรสหรือว่าคะน้าเม็กซิโกนะคะ ไปทำเมนูอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กล้ากินนะคะ มุมเกษตรจะมา จะมาเอ่อเด็ดเขาไปทำเมนูอีกแล้ว ซึ่งมุมเกษตรกินประจำเลยนะคะสำหรับคะน้าเม็กซิโกนะคะ ดูสิเขายังแตกยอดไม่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 ทันกินเลยนะคะ เพราะว่าอีกต้นหนึ่งเนี่ยเขาเป็นอีกสองต้นอ่ะเป็นเพลี้ยเพลี้ยแป้งนะคะ มุมเกษตรยังไม่ทันได้ไปพ่นยาอะไรให้เขาเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็จะเหลือต้นเดียว เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะ รอให้เขาแตกยอดแทบจะไม่ไหวนะคะ ก็ไม่ได้มาอะไรหรอก แค่จะมาบอกเพื่อนๆว่าเขากินได้จริงๆนะคะ แล้วก็รสชาติก็ดีด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่กล้ากินนะคะ มุมมุมเกษตรรับรองว่ากินได้นะคะ แล้วก็อร่อยเนาะ มีเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาไม่กล้ากินจริงๆแล้วตอนแรกมุมเกษตรก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะ ตอนแรกมุมเกษตรก็ไม่กล้าเหมือนกัน แต่พอ พอเราทดลองได้กินแล้วแบบ รสชาติเขาดีค่ะ รสชาติเขาดี แล้วก็เราก็พยายามหาข้อมูลนะคะ ว่ากินได้จริงหรือเปล่านะคะ ช่วงที่ดังๆ จำไม่ได้ว่าเป็นช่วงไหนแล้วนะคะ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คะน้าเม็กซิโกเขาดังมากนะคะ แล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยนะคะ ในปีนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น พอมุมเกษตรได้มามุมเกษตรก็ ปลูกไว้นะคะ งามมากตอนนั้น แต่ว่าไม่กล้ากินก็พยายามหาข้อมูลแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ไม่ได้ไปตลาด แล้วพอทีนี้ต้นคะน้าเม็กซิโกอ่ะเขาก็สวยมากอยู่หลังบ้านนะคะ ต้นงามมากยอดสวยมากอยู่หลังบ้าน มุมเกษตรก็ทดลองเอาเขามา นึ่งนะคะ จิ้มกับน้ำพริกกะปินะคะ สรุปคือเขาจะออกหวานๆ ออกหวานๆนะคะ คือตอนแรกมุมเกษตรชอบเอายอดอะไรนะ ยอดมันสำปะหลังมานึ่งแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกนะคะ ทีนี้พอมุมเกษตรลองเอายอดของเอ่อคะน้าเม็กซิโกนะคะ มานึ่งแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกนะคะ หลังจากนั้นเชื่อไหมคะ มุมเกษตรเนี่ยไม่กินยอดมันสำปะหลังอีกเลยนะคะ ไม่กินอีกเลย เพราะว่า ยอดมันสำปะหลังเนี่ยเขาก็จะมีรสออกขมๆนิดนึงนะคะ ส่วนไอ้ต้นยอดของคะน้าเม็กซิโกเนี่ย เขาจะออกหวานๆนะคะ หวานๆแล้วก็ อร่อยมากนะคะ <laughs> มุมเกษตรไม่ไปกินยอดอะไรนะ ยอดมันสำปะหลังอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆกินได้นะ กินได้จริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้มุมเกษตรก็เอาเขาไปทำเมนูครั้งแรกที่มุมเกษตรกินก็คือนึ่งนะคะ จริงๆแล้วคะน้าเม็กซิโกเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ แต่ว่า เอ่อเมนูนี้จะเป็นเมนูที่ มุมเกษตรกินครั้งแรกนะคะ ตอนนั้นมุมเกษตรก็ทำต้มจืดให้เพื่อนๆดูไปแล้วรอบนึงนะคะ วันนั้นก็ทำเมนูที่แบบ ง่ายๆนะคะ ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ต้มจืดนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปดัดแปลงได้นะ หรือว่าใครที่จะเอาไปเอ่อทำเป็นไข่ ไข่เจียวนะคะ ให้เด็กๆก็ได้มุมเกษตรเนี่ยจะทำเป็นไข่เจียวให้เด็กๆด้วย แต่ว่า ก่อนที่มุมเกษตรจะเอาไปทำเนี่ยมุมเกษตรจะ เอาเขาไปต้มก่อนนะ เพราะว่าไอ้คะน้าเม็กซิโกเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันก็คือเขาจะมียางนะคะ จะมียางแบบเนี้ย แล้วถ้าคนที่แพ้เนี่ยจะอันตรายมากนะคะ เนี่ยอย่างมุมเกษตรนี่ไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่คนที่แพ้นี่เขาจะคันนะคะ แล้วถึงแม้เราจะไม่แพ้ก็ตามก็คือถ้าเราโดนไอ้ยางนี้โดยตรงนะคะ เราก็คันได้นะคะ เห็นไหมต้นนี้จะมีเพลี้ยแป้งนะคะ ก็ ยอดสวยนะคะ แต่ว่า ไม่ได้กินไม่กล้ากิน เขามีเพลี้ยแป้งเนาะ ต้นนี้กับต้นข้างหลังอ่ะ เราก็ไม่ต้องเก็บไปนะคะ มุมเกษตรก็จะเอามานึ่งกับผัก ผักรวมนะคะ สารพัดผักของมุมเกษตรนะคะ เออ อย่างที่เมื่อกี้คุยก็คือ ถ้าจะทำเมนูให้เด็กเนี่ย มุมเกษตรก็จะเอามาต้มก่อนนะคะ ต้มให้ต้มหรือว่านึ่งให้เขานิ่มๆนะคะ แล้วก็มุมเกษตร แล้วก็มุมเกษตรค่อยเอามาหั่นหั่นแล้วก็เจียวไข่ให้เด็กกินหรือว่าใส่ใน ผสมกับเมนูอื่นนะคะ เมนูที่มุมเกษตรยังไม่กล้ากินเลยนะคะ ก็คือเมนูผัดไฟแดงนะคะ ผักไฟแดงมุมเกษตรยังไม่กล้ากินเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า คือในมุมมองมุมเกษตรก็คือไม่มั่นใจนะคะ ก็เลยไม่กล้ากิน แล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะ เขาบอกว่าเขา เอา ใบ ยอดสดๆเนี่ยไปจิ้มส้มตำอร่อย แต่คือมุมเกษตรไม่กล้ากิน แล้วก็ไม่แนะนำให้กินนะ เพราะว่า ยางของเขาเนี่ยเขามียาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกผักเนี่ยเหมือนจะมีสารไซยาไนด์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งซึ่งก็จะเป็นอันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้มุมเกษตรไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ยังไม่กล้ากินนะคะ แล้วก็เมนูผัดไฟแดงจริงแล้วมุมเกษตรก็ยังไม่กล้ากินนะคะ เพราะว่าเท่าที่หาข้อมูลมานะคะ ในประเทศเม็กซิโกนะคะ ที่เขากินเนี่ย เขาก็จะต้มให้สุกก่อนนะคะ เขาจะไม่นิยมกินดิบ แล้วก็เคยเคยอ่านผ่านๆนะคะ ว่าเคยมีคนแพ้ยางของคะน้าเม็กซิโกนะคะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ระวังนิดนึงนะ เวลาที่จะกินคะน้าเม็กซิโกนะคะ ควรจะทำเมนูที่ ควรจะทำเมนูที่สุกแล้วก็ปลอดภัยที่สุดแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูตอนที่มุมเกษตร ทำตอนที่มุมเกษตรนึ่งสุกแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมุมเกษตรจะไปทำน้ำพริกอะไรเตรียมไว้นะคะ เราจะไม่ถ่ายทำตอนเตรียมน้ำพริกนะ เราจะมาถ่ายทำตอนสุกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกกันก่อนนะคะ ว่าจะไม่ถ่ายตอนที่ทำน้ำพริกแล้วนะคะ แต่เพื่อบรรยากาศนะคะ มุมเกษตรจะถ่ายไปด้วยแล้วกันยังไงก็ทำแล้วนะคะ ก็น้ำพริกกะปิของมุมเกษตรนะคะ ก็จะง่ายๆเลยก็จะมีพริกนะคะ ถ้ามีพริกสีแดงได้จะดีมากนะคะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ หัวหอมแดงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความเผ็ดร้อนแล้วก็ความข้นนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ มะนาว แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็จะมีกะปินะคะ เดี๋ยวเราจะเอากะปิไปนึ่งก่อนนะ กะปิเนี่ยสำหรับใครที่ชอบกินกินกินสดแบบนี้ก็ไม่ต้องนึ่ง ไม่ต้องเอาไปย่างก็ได้นะคะ จะให้ดีเนี่ยเราควรที่จะเอาไปย่างไฟเนี่ยนะคะ หรือว่าเอาห่อใบตอง แล้วก็ถ้าเราไม่ก่อไฟเราก็สามารถเอาไปอังบนกระทะให้เขาเกรียมๆนิดนึงให้หอมๆก็ได้นะคะ แต่มุมเกษตรเนี่ยจะใช้วิธีการวางใส่ซึ้งนะคะ ให้เขานึ่งให้สุกแค่นั้นนะคะ เพราะว่าขี้เกียจทำนั่นแหละ ใบตองอะไรมีหมด <laughs> แต่ว่าไม่ทำนะคะ มุมเกษตรก็จะเอามานึ่งในนี้นะคะ เอาง่ายๆแบบนี้เลยร้อนนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณห้านาทีนะคะ มุมเกษตรถึงจะมาเอาออกนะคะ ระหว่างนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะมาตำพวกเครื่องนะคะ จะมีกระเทียมหอมแดงนะคะ พริกมุมเกษตรจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยมีเด็กน้อยอยู่สองคนนะคะ เขาชอบกินน้ำพริกกะปินะคะ มุมเกษตรจะตำรวมแบบนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรค่อยผสมพริกทีหลังนะคะ โขลกให้เขาละเอียดแบบนี้นะคะ ความละเอียดนี่อยู่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะ ละเอียดมากก็ตำมาก ตำนานๆนะคะ ถ้าไม่ชอบละเอียดก็ ตำพอแหลกก็พอนะคะ แต่น้ำพริกกะปิเนี่ยถ้าตำให้แหลกๆจะโอเคกว่านะคะ ผ่านไปห้านาทีนะคะ เราก็จะได้พริกกะปิที่ร้อนๆแบบนี้นะคะ คือเขาสุกทั่วถึงแล้วนะคะ แล้วก็ เขามาผสมนะคะ เดี๋ยวขอใช้เป็น แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ มุมเกษตรชอบกินหวานๆก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ ปกติจะใส่เป็นมะเขือพวงนะคะ วันนี้ไม่มีก็จะไม่ใส่นะคะ เราก็จะได้น้ำพริก เราก็จะได้กะปิข้นๆนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า ผสมกันแล้วนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ หอมๆนะคะ สำคัญที่สุดก็คือมะนาวนะคะ มะนาวเนี่ยเราปรุงได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เปรี้ยวมาก ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะคะ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ มะเขือพวงนะคะ จะช่วยให้ เอ่อ น้ำพริกกะปิของเราเนี่ยมีสีสันนะคะ ยิ่งยิ่งเราใส่พริกสีแดงลงไปนะคะ สีจะสวยมากนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ปกติจะใช้ช้อนชิมนะคะ แต่เราทำกินเองนะคะ เราก็ใช้มือได้ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่อยากจะใส่ผงชูรสก็ใส่ได้นะคะ เหยาะผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยเราไม่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้นะคะ นี่จะเป็นเนื้อกะปิที่เราได้นะคะ ถ้าเราไม่มีมะเขือพวงสามารถใส่เป็นมะเขือเปราะได้นะคะ แต่ว่าเอ่อนี่มุมเกษตรก็จะไม่ใส่อะไรนะคะ ได้แค่นี้นะคะ ก็จะทำการตักใส่ถ้วยก่อนนะคะ เก็บไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตำพริกนะคะ เพราะว่า อย่างที่ว่าก็คือมุมเกษตรจะ ตำแบบนี้ก่อน แล้วก็แบ่งส่วนให้เด็กๆ แล้วก็ค่อยตำพริกใส่ทีหลังนะคะ เนี่ยเนื้อกะปิของเรานะคะ ความจริงเนื้อกะปิสวยมากนะคะ เพียงแต่ว่าเราขาดสีแดงสีเขียวไปแค่นั้นเองนะคะ ถ้วยเล็กๆนะคะ มุมเกษตรจะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ไม่พอนะ มุมเกษตรจะแบ่ง ให้กับเด็กๆ ถ้วยเล็กๆนะ เลอะเลยนะคะ เมื่อกี้วางแผนไม่ดี ไม่เป็นไรนะคะ ถ้วยเล็กๆก็จะแบ่งให้เด็กนะคะ ถ้วยใหญ่นี้จะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ จากนั้นนะคะ มุมเกษตรถึงจะตำพริกนะคะ ตำพริกใส่ถ้วยใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า ถ้าเราตำพริกตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย เด็กๆเขาจะไม่ได้กินนะคะ เด็กๆเขากินพริกไม่ได้ กินเผ็ดไม่ได้นะคะ ตำให้พอแหลกก็พอนะคะ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะคะ ตำแหลกๆแบบนี้สีเขาจะสวยนะคะ อ่ะ แค่นี้นะคะ ใส่ลงไป ท่านได้พริกแดงจะดีมากนะคะ แต่มุมเกษตรไม่มีพริกสีแดงนะคะ ที่จริงเนี่ย เราสามารถที่จะผสมน้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุกแล้วก็ ใส่เหยาะน้ำปลาลงไปนิดนึง แล้วก็เหยาะมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ เราจะได้น้ำพริกที่ไม่ค่อยเข้มข้น แต่ว่าจะอร่อยเหมือนกันนะคะ แต่พอดีวันนี้น้ำปลาของมุมเกษตรหมดนะคะ ก็เลยไม่ไม่ไม่อยากเติมน้ำ เพราะว่าถ้าเติมน้ำเนี่ยเราก็จะเพิ่มความเค็มโดยการใส่เกลือก็จะไม่ค่อยอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะทำง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผักที่สุกกันว่าเป็นยังไงนะคะ ทำไข่เจียวสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่มีชะอมนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่คิดขึ้นมากระทันหันนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาเตรียมไว้เลยนะคะ เด็กๆชอบไข่เจียวนะคะ เราก็เจียวไข่นิดนึงนะคะ ไปแจมกับผักนะคะ หยอด หยอดซอสลงไปนิดนึงแบบนี้นะคะ น้ำมันจะเยิ้มไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ทอดปลาทูสักสองตัวนะคะ มุมเกษตรจะใช้วิธีการ อังกับกระทะนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขากรอบๆนะคะ กรอบให้ทั่วๆนะคะ หรือว่าใครจะใช้วิธีทอดแบบน้ำมันเยอะๆ แล้วก็ใส่ลงไป จะได้กรอบนอกนุ่มในก็ได้นะคะ ทอดให้เขากรอบๆสักนิดหนึ่งนะคะ จะใช้เป็น จานสังกะสี จานอะไรนะ เพราะว่าเขาร้อนมากนะคะ อ่า โอ้โห น้ำมัน น้ำมันเยอะมาเชียว เราก็มาดูตัวเอกของเรานะคะ คะน้าเม็กซิโกนะคะ วันนี้อาจจะยอดอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ อ้อโอ้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูคะน้าเม็กซิโกน้ำพริกกะปินะคะ เป็นอีกเมนูที่ง่ายๆนะคะ มุมเกษตรชอบกินแล้วก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปกินตามได้เลยนะคะ นิ่มๆแบบนี้เขาจะออกหวานๆนะคะ อ่า จิ้มชิมนะคะ อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ แล้วก็วันนี้แค่อยากจะมา เขาเรียกว่ามา รับประกันนะคะ ให้เพื่อนๆว่าสามารถกินได้จริงนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่กล้ากินเนาะ แล้วก็อร่อยจริงนะคะ สามารถทำได้หลากหลายเมนูเนาะ เพื่อนๆลองเอาไปทำได้นะคะ ที่จริงมีเมนูเยอะมาก สามารถหาใน Google ได้นะคะ มุมเกษตรเองก็ทำกินได้ไม่กี่เมนูเองนะคะ แล้วก็กินได้กินกินอยู่กับผักต้นนี้เนี่ยมาได้ประมาณสามปีแล้วนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ เท่าที่กินมาก็คือนอกจากอร่อยก็คือไม่มีอะไรนะคะ อร่อยมีประโยชน์แล้วก็ประหยัดขึ้นตั้งเยอะนะคะ แทนที่เราจะไปซื้อผักที่ตลาดนะคะ บางวันที่เราไม่มีผักติดตู้เย็นเลย เราก็แค่เดินไปหลังบ้าน แล้วก็เก็บคะน้าเม็กซิโกนะคะ มาทำเมนูได้หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ โอเค วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับเมนูคะน้าเม็กซิโกนึ่งจิ้มน้ำพริกกะปินะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ถ้ามีเมนูดีๆ หรือว่าเพื่อนๆที่เคยกินมีประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับคะน้าเม็กซิโก หรือว่า เคยกินแล้วมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะ หรือว่ามีอาการอะไรเกี่ยวกับการกินคะน้าเม็กซิโกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ แบ่งปันนะคะ ให้มุมมุมให้มุมเกษตรแล้วก็เพื่อนๆได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ